มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชินีเสด็จถวายราชสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางผ่านพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปราบดาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วงเวียนใหญ่ กรุงเทพมหานครในโอกาสนี้มีพระสงฆ์นิกรพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองไปเฝ้ารับเสด็จ โดยรอบบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง จากนั้นภายหลังเสร็จสิ้นพิธี ต่างพากันเข้าไปกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ขอทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ